ได้ดึงงาไฟออกนะ ดึงงาไฟตัวนั้นออก ลงมาละนะตัวนั้นละ เออให้มันตื่นมาผีก่อน ลบบ้านนั่นเหี้ยแล้ว ดึงไปเลยเลย
หนูสูบซาครับมื้อนี้ สูบซาเดี๋ยวตึกปลาไปกินน่ากินสองวัน
ใจเย็นใจเย็น
เห็นตัวอยู่อ่ะ
ครับ ยังยังมาแห่ครับ เอาเด้อบาทนี้นะครับบาทเอาปลาตองไง นี่ก็มีอันบ่อยดำ
อันใด
แห
เนี่ย
มี ตัวสิบสามศอก
ปาด
เนี่ยฝรั่ง
ลูกมันก็อยู่ที่สองโลเนาะทีนี้เบิ่งลูก
ไอ้ใจ
มันบานบ่ออกคนละขั้นไป
แต่ว่ามันมันมันไม่จานบินเนี่ยวานแบบไทยเออ
โอ้
ผู้นั่งนะ
เอามาลองมึงเด้อลูกพี่เด้อ
เออ
มันยังมันแล่นอยู่
ให้มันจานบินได้ไหม
คำเป็นจานบินว่าเป็นฐานละง่ายกว่าฐานละ โอ้
นี่ดีมันอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
กวนดี จานบินได้แค่เนี้ยไอ้แหได้แหน้อยสำนี้
เอาเอาเอา
เอาแล้วนี่เขาแล้ว
เอาติดแล้ววะ
เอาเอาแล้วครับเอาแล้ว
เขาแล้ว
ติดแล้วป่ะ
ยาบานี่ยา
เอาเอา
เนี่ย
เออลูกแหท้องโปรตีนลองมึงไหนห้ามจิกตีนนะครับแหรุ่นนี้
นี่นะ
เออน่า
อันแน่
เทไปเนี่ย
บอยตีนอยู่หันละ
บ่มันมาเป็นเผา
มุ้ยเผาดอกนี่ ต้องเขาย่างเดียวปีศาจต้องเสียด
น่ะน่ะ
เย้เย
อันเนี้ย
อ่าน
อัน้น่า
ไป
มาแล้ว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
ปลาตอง
ปะตองปะตอง
กูด่าอู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่เฮ้ยเนาะ
มองใกล้ๆดู พูดอ่ะ
โอ้
พูดอ่ะ
ก็ดึงมา
ตัวนี้ตัวนี้ดูพี่
ขังขัง
ครั้งเดียว
เดี๋ยวมาพบเนี่ย
เออค้างไว้ละ
มันบ่ไม่ออก
ครับค้างไว้พวกปาด
พูดนะ
พูดอ่ะ
กูนะ กิน
ปวดทั้งเทิงเพียง
เออเทิงๆปะ
เดี๋ยวมันจะหลุด
แมนอยู่
ไปปะ
เดี๋ยวมันจะหลุด
ใส่เข่งเดียวมันของเข่ง ใส่พูดนะ พูดนะปลา
นะครับเด้อบริปนยากนะครับเด้อออกเองอันนี้ ว้าจักจุดนับด้วยนับด้วย
โอ้โห
นับ
เอามัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันตัวใหญ่มันแล้วแต่
แปดแปดจุด
แปดจุด
โอ้
อืม
นะเอ้ย
นะนี่
ตัวใหญ่พี่มึงเนี่ย
โอ้เห็นอีกแล้วเลย
ตัวใหญ่เติบได้หน่อย
บอลอีกแล้วบอลอีกแล้วบอลอีกแล้ว
ปลาเค็งปลาเค็ง
บอลอีกแล้วบอลอีกแล้ว
เดี๋ยวๆกำลังมันกำลังมัน
ฝุ่นกำลังขึ้นมาสอง
นี่ปลาตองเซ็ตได้เนาะ
ครับ
ในปลาตองแกะไอ้ยูติด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยูติดเดี๋ยวนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วนะ
เอามา
จอบบ้อนจอบบ้อน
ครับจบวัน
บ้อนหรอวะ
เห็นแล้ว มันขึ้นมันเป็นตัวเลยมันเห็นเขาว่า
อ้าว บ่ แนวอะไรยัน
ไก่ป่าบ่
คือมิดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดินว่าได้ดินง่ายเลยปะตอง
คือมิด
เดี๋ยวมันดื่มมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแน่โอ้เขาเราน่ะ
ได้อีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ตัวใหญ่
ปีศาจบอ
โอ้ยมันดูนอกแห
ได้แล้ว
ยปีศาจ
บอบอ
บ่บ่อยู่ในแหละ
ต้องเสร็จ อยู่นี่นี่แหแล้ว
อันนี้ใจเย็นบ่ได้แหแหแหฝรั่งไง
ครับแหฝรั่ง
ใจเย็นบ่ได้ได้แหฝรั่งหั่น
โอ้อยู่นี่ครับนี่โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ เออ
กูดา
ได้อีกแล้วคุณน่ะ
โอ
โอ้ได้อีกแล้วคุณน่ะ
้
ให้เขาอีกเรื่อย
โอ้
เอองงเนื้อครับเรื่องผลงานแหฝรั่งด้วยนี่
คุณน่ะ
ของเทีย
นี่เนาะปะตองเนาะ
เอายางมาแบ่งของคนมา
กระยาง
ของเสียครับ
คุณนะโอ้โห
วายหมุนเลยหมุน
โอ้ย
คุณนะนะเดี๋ยวได้จับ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 นิ่งๆ
บาทนี่
ค่อยๆค่อยๆ
ดูอ่ะ
ระวังเด้อจวดรถเด้อหัน
โอ้คุณนะ
คมคมเลย
บาด ขาดอีหลีเหรอ
อืม
ลักษณะอะไรวะ
ค่อยๆค่อย
เดี๋ยวเราไปลักษณะนี้แหละ
ๆโอ้ใหญ่
มูนี่แหละเออ
มันม่วนเอา
ใหญ่ทำกันเลยลูกพี่เอ้ย
ตัวนี้ใหญ่กว่าเนาะ
สะ ไงตัวนี้ง่ายกว่าบ่
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
บ่
จ้ะ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
เอ้ยมึงแล้ว
โอ้ปีใหญ่กว่าปีบางยาเนาะปลาตองเนาะปีปีบางยานี่
หมุนติ้วๆเลย
บ่
ให้เรารู้
ว่างนี่ล่ะ
เดี๋ยวไปเขาก็ไม่มันขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วหมุนหมุน
สี่ห้านิ้ว แม่น
นะ
เดี๋ยวเด้อ
อันนี้ตัวใหญ่อยู่นี่
อืม
มันมันพลิกเลยเนี่ยกำลังหมุนออกกำลั
นะ
<laughs> มันหมุน
งหมุนมันหมุนเลยทีละ
มันหมุน
เอ
เออมันก็สิได้หอดมันก็สิ
แห
อ
ได้แล้วนะ
ค่อยๆค่อยๆ
ปลาเนี่ยมันเรียนคมเกี่ยวเลย
โอ
โอ้จอบ้จอบบ่อนในหมันเนาะลูกพี่เนาะ
พูดอะ
เออ
เออมันเป็นสิละมัน
เอ้ยผู้ด่า
พูดน่ะออกมาแล้ว
คุณนะคุณนะคุณนะ
ผู้ดัง
เออ
อ
ปัดรถื
ม
ดังปัง
ขาดละมั้ง
แปดบ่คือเก้า เก้าเลยเลย้
โอ
เด้อครับเด้
อันนี้
มันตาม
อเพื่อน
โอ้
อายุบ่
น้ำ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 เดี๋ยวเดี๋ยว
หลายจุดแท้ จุดมีหอดอยู่น้ำหลัง
ได้เออ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ
เพื่อนนั่น
จุดมีอยู่น้ำห้อดน้ำหลังนะ
ที่เป็นมันถึงตัวไหน
สิบบ่
คิดอยู่บ่
เก่าเก่า
สงสัยจะออกเก้าแปด
เข้าบ่
เก้าแปดจะไปเถอะ
โอ้นี่เด้สิบนี่เด้
เออสิบ
เอ
อันไหนน้องเล็กตัวนี้
อ
จุดนิดหน่อย อ้าวใส่น้ำไว้คุณนะ
บางอย่างนี่แปดจุด นะตัวใหญ่
เอาครับเอาลงพุ่นเด้อบานนี่เอาไปลอยก่อนเด้อ
เอาลงคุณนะ
เอาลงปล่อยใส่น้ำ
เออ
มันอยู่ทางของมันนี่แหละปะตอง
ทานนี่ที่
โอ้
ตุ่มแล้วว่า
เอาเอา จอบจอบจอบใส่
คุณนะ
ตุ่มไม่เคยเห็นปลาตองลอยตุ่มว่ามันตาย
ผมนะ
ได้เลยมันเป็นยัง
<laughs> มันมันเอาหงายท้องเลย มันหมักหงายท้อง
โอ้เขาทาจ้อยลง
แล้วเทียแม่ก็บ่จมเนี่ย
กระทางไง
รถวันนี้
ไปจอบปลาตองเข้ามาเนี่ย
ครับจอบประตองเลย
จอบปลาตองเข้า
โอ้ย
จอบนี่น้องไอ้มาแข่งอ่ะ
สองตัวเต็มกะละมัง
อันเดียวบังดู
ยังหลายตัวอยู่ดอก
ดู
เบิ่งเด้อ
บ่ยไหลเด้อเว้ยบ่อนไหลเด้
ลายอยู่
การได้ผมก็ยืนเบิ่งอยู่
ปล่อยน้ำมันบนเนี้ยยืนเบิ่งก็ไอ้ดำฝนมาพอดีคุณเมื่อซ้ำ
คอ คอไม่ตอง
ตวงนี้มันจะวางสิบ
ตองได้โซ่หางเนาะโซ่หางเนาะ
เออสิบตัวนี่โอเคแล้ว
แต่ว่ามัน แต่มันสิรุดน้อยกว่านี้อยู่
นั่นนั่นแม่นดู
นี่งาไฟ
นั่นก็แม่น
อู้อยู่ข้างในเหรอ
เลย เห็นทหารกัน
ไปดึงออกเลยพี่เด้อ
ฮะ
ไปดึงออกให้ค่อยนะ
ตัวใหญ่นี่บ่
บ่บ่พี่พี่อ้อมไปพุ่น ไปดึงงาไผ่พุ่นอ้อมไปพุ่นละ ให้มันตื่นนะ
เอามาพี่
เออ
อืมอยู่ไปทั้งพุ่นบ่
โอ้ยอยู่ในป่า
แห้งเลย
แม่นบ่จอย
ดึงขึ้นไปเลยบ่งาไฟนี่
ดึงขึ้นก่อนลูกพี่เดี๋ยวจังเอาลง สองงานละ
ต้องเอาง่าไผ่ขึ้นก่อน
เนี่ย
ปลาคอขึ้นไปยังไงยัน
หืมพ่อบอก
เอาเลย วันเลย
ไป
บ่อนมาหาเจ้าพี่ละ
นี่นั่นละไอ้
ชอบ
ควับอืม
อืม
แม่นขนาด
ง่อยมองวอนเนาะ
เออ
ไปบ้านมือแรกมันจะเป็นตี
นี่เขาเข้าแล้วบ้วยแล้ว
เอาแล้วบ่เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาละ
เอาแล้ว
เอา
เอาละ
เอาแล้ว
แล้ว
ไปยังหั่นแหละ
โอ้
พอ
เอา
นั่นละ
เอาเรียบร้อยครับ
แหนี่ดึงซาวได้มัน ไอ
มันนั่นหูเปียแล้วมัน
อืมต้องให้มันหุบเร็วๆนะ
โอ้ยบ่แม่นลูกพี่
เออ
โอ้บ่คอยเลย
ประคอ
โอ้บ่คอบ่คอ
ประคออืม
ปลาขาวมุนน้ำ
ประขาวม้วนพร้อม
ครับ
อ้าว อันหนึ่งจอมขึ้นเออ
ยังขึ้นปลากระตบออกง่ายดี
อืม เนี่ย
ตึกตึกกว่าตึกไปจริงๆคนนึกว่าใส่ศอกก็อย่างเงี้ย
ฮะ
บ่
โอ้ผมมีศอก
เอาก็ว่า
แหฝรั่งใส่จานบินวาน
เลย ลองบ่
บ่ มันสิบ่แตก
ขี่ขี่เรือก็ไอ้ดำเนาะอยู่อันสะพานนั่น
เฮ้ยแต่ง่ายแต่ง่าย
เรื่องโยกเยกดิไส้เอวด้วย
โยกเยก ลูกพี่นั่งตึกเลย อย่าตกเรือ มันเป็นจังไหนวะนี่เนาะ
แนวเรือไว้เนาะ
เรือเนาะ
อยู่เรือกับอยู่อันพื้น
บ่คันว่านแหถ้าไอ้ ธรรมดาเป็นเยอะว่านได้นี่นะใช้จังหวะเดียวกัน
ครับ
อืม
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปีนออกมาแล้ว
เดี๋ยวเราคอยจะบอกกันยันขอยต้องไปง้อหยุดต่อ คอยจะเห็นเลยจังสิสูงนะมันสูง
จังเห็นจังเห็นมันบ่
ลง
มาไอ้ดำมา มาลูกเอาถังมานำเลยเห็นแล้ว
ใส่
มาสิมาโอ้ฟังผิวป่ะ
พี่นะ
เห็นบ่
ครับเห็นแล้วเห็นแล้วพี่นะ
ยังโดดเร็ว
ไปไป
บ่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 
เฮ้เห็นแล้วคือเงียบเรานี่
เอาเอา
เงียบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว
เห็นตรงไหน
คันว่าเห็นอยู่รอดนี่มันก็บ่ไปไส
เอาเห็นมันว่านเลย มันใจเจ้าของนี่เจ้าของปึ๊บปาม อืม
น้องนกป่าเขาเลย
ดึงแล้ว
มากันอยู่ในป่าเขาเลย
อยู่ไปใส่
เจ้าเด้อเขาเจ้าเด้อ
ได้ป่ะ
แม่นแล้วญาติเหียแล้ว
ปีนปีนแล้วปีนแล้ว
ดึงมาดึงมาเลยมันจุ่มเลยเอออย่าไปชะชะซะ
ไอ้ดำว่าอย่าฟะอย่าซ่าอัน
อย่าไปซ่า ฟาร์มดึงจุ่มกันเลย
ฟองจุ่มกันมันสิบ่
คันเขาไปยุดปึ๊กกันมันก็ออกมองมองกำลังหุบอ่ะ
โอ้ย
เออ
ออกอีหลีแล้ว
นั่นแหละ
อืม
คือแหฝรั่งต้องเฝ้าดึง
เอาเป่ามันหุบมันวะ
เออฝ่ามันหุบอืม
อืม มันหัว
มึงนะครับเริ่มบาดในเฝ้าอีกแล้ว โอ้บ่เฝ้าเด่น ใบยัง
ได้ได้ป่าใบไม้
ใบ
ค่อยดึงเด้อค่อยดึง ออกสองงานเลยเด้องานเทิงผม
หน่วยหน่วยซิว
หน่วยซิว มุดเอารอยยางลงออก
หน่วยซิว ลงไป
แต่ว่าพูดถึงที่มันจะขวมบ่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอา
หอดบ่ดิ
มันจะขวม ไปมันก็ ใช่ไปมันนี่
เอาถือว่าเอา ถือนะบ่ขาดนะ
เอ้ย มันสิ
ฉันเคยว่าแล้วแม่นอยู่หรอก
เอาถือกันลองมึง
รอยยางรถเป้าหมายฟ้ามน่าเนี่ย
นั่นดิ
ขึ้นโค้งความบุญเลย
ไก่แห้งโหด เอามาหน่วยซิวเฮา
ความอยู่
ลง
เอาในซิวได้ลงวะเนี่ย
เอาเอาเอาลูกมันกวมกันเด้อ
ได้ก็ด้วย
เมื่อต้องไก่ไปพุ่น
ลูกมันขามเลยนึง
ตามหลายเติบอยู่
เครื่องหนึ่ง
นั่นละเออ เอา ค่อยๆยกค่อยๆยกกันบาดนี่ เออยกเครื่องปีนออกเลย ลากขึ้นไปหาตีนพุ่นละ
ชิว
ลูกแหลูกแห
ลุงแห
ลูกแหปีน
เออ
อ๋อลากขึ้นมา เงียบใช่
ไก่มันตีนแล้วตีนบ่
มันอยู่ในรอยยางคุณนะ
อยู่ในรอยยางแคลกๆอยู่น้ำไอ้หลู
คุณนะ
โอ้
มันบอกจะรอยยาง
โอ้
เดี๋ยวละ
ไม่ได้จับ
เอามาโยมมา
เฮ้ยมาพี่เห็นบ่เข่งเห็นบ่เข่งมาตรง
เอาแช่บอลแช่บอลเอา
กับอ้าว
โอ้
โอ้ยมีลูกพี่ปะตองนั่น
ได้ยัง
โอ้ย
รุดแล้ว
รู้รู้รู้
รุดแล้วหน่วยซิว
ได้คือเก่าลูกพี่ นั่นดี
เออ
โอ้ขอบคุณ
ลองรุด
ครับ
เอาแช่บอลอีก ดูดู ปลาปลาตอง
โอ้ ปะตองไก่นี่เนาะ
ปลาแหนบตองแหนบ
พี่เข่งพี่
อ่ะปลดมองนี่
ปวดมองปวดแหแหมองดิ
ทางขึ้นเลยว่ะไอ้แถวนี้เราไม่ทางขึ้นเลยว่ะ
ขึ้นบ่ได้ดอกอันบ่เอาเสือก
เอาสลิง
มันบ่ล้มเลยมันเปลี่ยน
เออ
มันไปแข่งไรตัวอยู่
ขึ้น
ล้มบ่
เอามาเขาแหก็แหอีกแล้วไปคิงเลย
วอร์มอัพเดอะปลาเข่ง
แหเอาดิ
ออกแล้ว
เนี่ยสองตัว
ไปลูกพี่ไป
อันนี้ตึกขึ้นได้ปลาบาทสุดท้าย
ครับเอาแม่นๆเลยเนาะ
เออ
อย่างนี้ยัน
พอดีเขาดึงทกเลย
ลากไปข้างหลังพุ่นละ
จับง่ายบ่ได้พื้นแหว
นะครับเด้อบาทบาทนี่บาทด้วยเด้นี่มันๆเด้นี่
เออมันเป็นไรเปล่าวะนะ
ไม่เป็นป่าไป
ไปทางไหนวะ
กูละเออ
เออเออ
ได้วะ
เต็งหัวแล้ววะ
เต็งหัวเฮ้ยนอกว่ะ
เออปาด
ปา
ปาดปะนี่โอ้โหย
ของแท้ของแท้
บุบบับบุบบับเลยนี่โอ้โห
กูอยู่ใต้พี่พี่เอ้ยประมาณ ทึกนี่วะ
ใส่อ่ะ
ปาด
เจ้าตัว
ไปครับไล่มึงก่อน
ได้งูห้ามโอ้
เฮ้ยงูเอา
ได้ปลาได้งูห้าม
โอ้ย
เลยงู
เฮ้ยใจ
ใจใจมา
มาอะไรมามาอะไรแหไหม
เอาบัวมาเลย
มีแต่ผู้หยานงู
โอ้ย
ใส่กี่
ค่อยๆดึงนะ
อย่าขวากโมเมนต์มองดิเฮ้ยแหดิ
เดี๋ยวนะครับเอางูออกก่อน
มันกัด กัดก็บ่เก็บงูเนี่ย
งูแต่เตีย
มันกับเตีย
เกี่ยวมันแล้วค่ะ
เออค่ะ
เอา
เดี๋ยวจะฝากยังฝาก
เหี่ยวก็ปิ่งเอาอยู่บ่
เดี๋ยว เอางูออกก่อนเอางูก่อน
เอาเอาเอาก่อนเอาก่อน
เมาดีนะเด้
เอาเป็นนายแล้ว
เยี่ยมอยู่แล้ว
เอาอยู่บ่
วัว
ปิ่งที่ลอกนะให้
พูดเด้อลูกพี่เอาเอาลงให้หน้าพูดเด้อ
เนี่ยเอาให้ไอ้จอยค่ะ
เผาไก่แล้ว
<laughs> จอยหลีแล้ว
เผาไก่กิน
ใกล้กินมั้ย
งมไงกินกิน
กินเผาให้มัน
อ๋อ
ปิ้งให้มัน
ปิ่งมันปิ่งคนละอย่าง
ถือไล่หมดเลย
ออกไปเลยหัวมันใหญ่
หัวปูได้หัวเป็นบักได้งู
ออกยาก ปูพอดีกับหัวตานะ
เออมันนั่น
นะ
อีกเส้นหนึงอีกเส้นหนึง
แซ่บเลยลูกพี่
อ๋อ
เอาสิมีเส้นเมาพร้อมบ่
เคยกินบ่ลูกพี่เนี่ยมีเส้นเมาบ่ลูกพี่เอาอยู่บ่
เส้นเมาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
มันเยิ่มเลยครับงูนี่เมาเลย
เหรอ
ครับ
เอาไปอีกแล้วเอาอยู่พี่เสียวให้
ก็สิว่าเมาไอ้ยามพากินมานี่กูพากินปีนเอียงพวกว่าซั่นว่า
ไอ้เขียว ข้าเขียวข้าเขียว
มันกัดอีก
เมาเว้ยใส่เข้าไปห่วยก็เยิ่มคือเราเลยวะ
ก็ปล่อยซะแม่
โอ
โอ
โอ้ย้อ่า
้ ย
ย
ปังครับ
โอ้มันคาบด่างไว้
ครับ
เอาอยู่พี่
ว่าเอาลงพุ่นเว้ย
ลงสาลงสาลงให้หน้า
พุ่นท้องให้หน้าพุ่น
ปิ้ว
หัว เออหัวละโอ้
พุ่นนะครับปลาตวงในบาทนี่
ไปขึ้นแล้วบ่อ้ายไป
เอาเขาแล้ว
ขึ้นตัว
เลยมาเลย เอาเชือกโต
สาม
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 ใส่อะ
ไปไปใส่
นี่นะครับพี่พี่
อ๋อ
นี่ดิตัวหนึ่ง
พี่ตัว อันนี้ปลาขาวยังนี่
เส้นดูป่ะ
เขามุ่นบ่
นี่ละโอ้
โอ้ยเบิ้ง
ปลาตองสิโดนลงสระ
เบิ้งก่อน
เห็นนะ
โอ้โอ้
จับสองไม่ได้จับ
โอ้
ย
โอ้
อย่างเนาะ
บ่ต้องแนบบ่
ตรงเนี้ย
จ้า
อ๋อ
นี่ครับตัวนึงพี่พี่
นะตัวหนึ่งนะ
ตัวหนึ่งนวดตัวที่สาม
ครับ
อ๋อ
ตรงเนี้ยไป
ป่ะ
พอเนาะ
เอาพอละเขาสอบพอ
พอก่อนกินข้าวเช้าก่อน
สูบสาต่อ
พี่เบิ้งปลาก่อนบ่
เออ
เดี๋ยวนะ
ของ
มึง
มึงผลงานนะ ผลงานแหฝรั่ง คุณนะ
มันมันมัน
ได้ไกลขนาด
โอ้ยลองมึงตึกเบิดมือบ่ได้เด้อ
โอเค
โห
ลองไปเรื่อยเอาไปรวดเนี้ยยังเอาไปรวดนี่เขา
โอเคบาย
ไป
บายกินข้าวเศร้า เดี๋ยวสูบสาต่อครับ เดี๋ยวผลงานแหฝรั่งโดยจานบิน